สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy with Ploy นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นดอยไปเที่ยวขุนวางกันค่ะ และหน้าหนาวนี้นะคะพลอยคิดว่าคนน่าจะเยอะอยู่นะคะ จะบอกว่าพลอยก็ไปที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ทุกคนพลอยอาจจะไม่ได้รีวิวแบบละเอียดมากมายนะคะพลอยเน้นเก็บบรรยากาศทุกคนดูนะที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ขอให้
และใคร
enjoy ไปด้วยกันนะคะ ณตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบคนเยอะมาก สวยมาก อากาศคือดีมากเวอร์นะคะ ทุกคนคือแบบอากาศเย็นสบายมาก สวยมากทุกคนดูดิ แต่ว่าคนจะเยอะนิดนึงนะคะ ก็มาช่วงหน้าหนาว คนก็จะเยอะประมาณนี้เลย สวยมาก ถ่ายมุมไหนก็สวยอะทุกคน คือมันแบบสวยจริงๆนะ จะบอกว่าเมื่อกี้ที่มานะคะ ทุกคนคือกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้คือแบบหลงไปหลายรอบมาก คือขับรถวนไปวนมาทุกคน <laughs> กว่ามันจะถึงอะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ สวยจริง อะไรจริง ตรงนี้ก็มีแบบว่าให้อาหารปลาด้วย คนเยอะมาก แต่ก็สนุกดีนะคะทุกคน นี่มีดอกสีขาวด้วยนะคะทุกคน ไม่รู้ต้นอะไร แต่ก็น่าจะเหมือนกัน ดอกสีขาว สวยมาก
So this.
ข้างบนน่ะจะ มาเพื่อถ่ายรูปแล้วกลับ <laughs> มาเพื่อถ่ายรูปแล้วกลับ
เหนื่อยมาก หอบมาก เดินขึ้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยมากเลย ทุกคนคือพลอยอาจจะไม่ได้รีวิวแบบละเอียดนะคะ ทุกคนก็คือแบบพลอยเน้นถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือพลอยก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็คือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย เน้นเก็บบรรยากาศทุกคนดูแล้วกันนะคะ ตรงนี้มีตลาดด้วยนะคะทุกคน ชื่อตลาดม้งบ้านขุนวางนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเขาขายอะไรกันบ้าง มันเป็นข้างในนะคะทุกคน ของกินเยอะ มีผักด้วยนะคะทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นผลไม้แล้วก็ผักนะคะ ได้ของกินมาแล้วค่ะทุกคน เดินตลาดได้อะไร ได้ ไส้กรอก <laughs> อร่อยมาก สำหรับทริปวันนี้นะคะ ทุกคนก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือแบบเป็นทริปแบบสั้นๆเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันดูจนจบนะคะ บ๊ายบาย